Love into an art, then we blew it all apart. Built the walls around our hearts and tried to hide them. But now the night is growing cold, the ground is further down below. Watch your tears, they're falling slow around your eyes. You can say it's for the best, that your heart already left. How do we say that we tried? How do we say goodbye?
โอเคหวัดดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาสอนเล่น Bear Paws นะครับที่ผมเล่นก็จะเป็นเสื้อมิดกับหัวฟีนนะครับแล้วก็รองเท้าสายเหล็กตามปกติอาหารที่กินเป็นอิวนะครับแล้วก็ผ้าคลุมสายฟ้าหรือผ้าคลุมฟอร์ดเนาะ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill เวล85 100%นะไม่ว่าจะเจอตัวอะไรก็ตามนะครับอันนี้ผมเจอเคิร์ดที่ใช้ W เป็นฉีดอยู่ ผมเลยพยายามหลบฉีดแล้วก็หาจังหวะเข้านะครับส่วน skill W เนี่ยก็ใช้อยู่ 2 อย่างคืออะดรีนาลีนกับ Battle Lust นะครับผมอันนี้ผมพยายามจะหาจังหวะโดดเข้านะก็กด skill 2มาเพื่อให้ได้ damage แรงนะแต่ว่ามันโดดไม่โดนจริงๆมันโดนแหละแต่มันติดขอบนะครับผมโดนติดขอบกำแพงพอดีช็อตนี้ก็เลยเราเลยต้องรีเลยนะครับ Bear Paws เนี่ยข้อเสียคือถ้าเรา ulti ไม่โดนเนี่ยแพ้100%เลย คือถ้า ulti ไม่โดนคือชนะอาวุธอะไรแทบจะไม่ได้เลย trade สู้อะไรแทบจะไม่ได้เลย คือ damage อ่ะมันปกติขวาหน้า Q กับ W อะ damage มันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วมันแรงที่ E นะครับเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะตัว Bear Paws เนี่ยสำคัญมากที่ต้อง ulti ให้โดน เพราะถ้า ulti โดนเนี่ยมันจะ cooldown แค่ 18 วิครับ แต่ถ้าไม่โดนเนี่ยมันจะ cooldown 30 วิเนาะ พอถึงช็อตนี้เนี่ยผมก็เลยวิ่งหันกลับไปแล้วก็ W แล้วก็ ulti โดนนะครับ จะเห็นว่าถ้าเรา ulti โดนเนี่ยจะได้ damage ค่อนข้างเยอะนะ แล้วผมก็ใช้ Fiend เพื่อลบกัดนะครับกับหัว Hunter เนาะเขากดพร้อมกันนะครับผม หลังจากนั้นเขาเปิดดูดเลือดมาเนี่ยผมก็กด Mistwalker หลบดูดเลือดนะครับผม แปลว่าตอนนี้เขาแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ เพราะว่าเราแก้เขาหมดทุกอย่างแล้วถูกไหมเราลบกัดไปเราลบหัว Hunter แล้วก็คือเขาเสียหัวแล้ว แล้วก็เขาเสียเสื้อมือแล้วนะครับเขากดไปแล้วตอนดูดเลือดเนาะ ตอนนี้ที่เขาจะใส่เราได้เนี่ยคือมีแค่กัดกับ ulti ที่อาจจะวนมาอีกรอบนะครับผมก็เลยวิ่งใส่เลยเพราะว่าเลือดเรายังค่อนข้างเต็มอยู่เลยนะครับผมแล้วก็โดดให้โดนช็อตนี้นะครับผมเขาก็กดตัวใหญ่แล้วกดกัดมา ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ยืน trade ได้เลยนะครับผมในช่วงแรกที่เราทำไว้ดีจัดเนี่ยมันเลยทำให้เลือดเราเยอะแต่เห็นไหมว่า ขนาดว่าช่วงแรกเราทำไว้ดีจัดเนี่ยเคิร์ดเหลือเลือดแค่ติ่งๆเท่านั้นนะครับเราก็ยังรู้สึกว่าเหมือนสู้ยากนะครับเลือดเราก็ยังลดไปถึงครึ่งหลอดนะครับลองคิดดูว่าถ้า ulti ไม่โดนอ่ะคือแพ้100%หรือว่าถ้าเราไม่ได้เอาหัวเนี่ยลบ Hunter กับกัดได้พร้อมกันเนี่ยก็อาจจะแพ้นะครับหรือว่าถ้าเราไม่ได้ Mistwalker หลบ ulti เนี่ยก็คือแพ้คือจะทางไหนก็แพ้นะครับผมมันเป็นอาวุธที่แบบว่าถือว่าเล่น1-1ได้ค่อนข้างแย่ประมาณหนึ่งเลยนะ มันเคยมียุคที่เก่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ meta นะครับ เก่งแค่ในระดับกลางๆ เท่านั้นคือยุคที่เสื้อมือมันทำ damage over time ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้ละ ก็เดี๋ยวมาให้ดูความไม่เก่งมาหน่อยแล้วกัน ก็อันนี้นะครับผมเจอเป็นอาร์เคนเนาะจะเห็นว่าโดดโดนนะครับ แล้วก็ใช้ Mistwalker เนี่ย skip หัว Hunter นะครับผมโอเค ต่อจากนั้นเนี่ยคือทำยังไงต่อ ตอนนั้นก็ตีเรื่อยๆนะครับ ทีนี้อาร์เคนกดเสื้อ ผมก็ใช้ Fiend ลบ เขายังไม่ได้ดูดสกิทเลยนะ แต่จะเห็นว่าผม trade เกือบจะไม่ไหวนะครับ อันนี้คือโดดโดนนะ ใช้ เสื้อ skip หัว hunter แล้วด้วยโดนรอบ2ด้วยรวมถึงใช้ลบ buff ลบเสื้อมือแล้วด้วย พระเจ้าช่วยทำแบบทุกอย่างแล้วแต่ trade ไม่ไหวนะครับผมถ้ามากกว่านี้ก็คือเปลี่ยนยาละนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นยาเกาะสู้เพราะว่าจังหวะ burst เขาก็ burst เยอะอยู่นะครับผม ก็ช็อตนี้ ulti เสร็จนะครับก็เลยหันไปปาดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค้างคาวก็ตีผมล้มส่วนเขาก็ตี damage over time ตายนะครับสรุปคือผมชนะแต่ว่าเนื่องด้วยว่าผมล้มด้วยแหละผมล้มผมก็เลยชนะคือช็อตนี้ถ้าผมไม่ล้มอ่ะผมแพ้นะเพราะว่าผมจะโดนเขาตีตายได้ก่อนนึกออกไหมเนี่ยคือแบบว่าเห็นไหมว่าคือเล่นขนาดเนี้ยยังแบบ เหมือนจะไม่ไหวอ่ะขนาดแบบทำทุกอย่างแล้ว ulti โดน3รอบครบหมดนะครับผมกินยาแล้ว ลบหัวลบเสื้อแล้วลบเสื้อดูดเลือดแล้วแบบเขาไม่ได้ดู skip รวมถึง skip หัว hunter แล้วด้วยเสื้อเมอร์ทุยพูดผิดเสื้อมิดนะครับผม ก็ยังเกือบแพ้เนาะเนี่ยแหละคือความแบบไม่เก่งของมันเอาจริงว่าผมเล่นเดกีผมแม่งโดนแบร์พาวตีทุกรอบผมมี trade ชนะเลย <laughs> อาวุธแม่งไม่ไหวครับ1-1อ่ะคือมันเก่งกับคนที่แบบว่าไม่ได้สู้ครับเพราะว่าอาวุธมันไล่เก่งในมุมเจอตัวไคอ่ะมันเก่งนะเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราเจอเป็น one hand spear เงี้ยแล้วถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าสู้เนี่ยก็อาจจะแพ้ได้แต่ว่าอันเนี้ย one hand spear คนเนี้ยไม่ได้สู้นะครับก็ไม่รู้อาจจะเป็นแรดหรือเปล่าเพราะใส่เซ็ตคล้ายๆแรดนะใส่พากุมันเดสก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูความเก่งของแบร์พาวนะครับความเก่งมันอยู่ที่ตรงนี้ครับมันไล่เก่งครับผมคือมันไล่คนที่หนีเนี่ยเก่งมากๆถ้าคนที่หนีไม่สวนเราเลยเนี่ยอันนี้คือแบบสิ่งที่เป็นจุดเด่นของมันเลยนะครับเนื่องจากว่ามันมี mobility ถึง2 skill คือ W ที่เป็น Battle Run แล้วก็ ulti ที่เป็นกระโดดนะครับผมรวมถึงไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันก็สามารถ root ได้นะครับผมช็อตนี้เขากดรองเท้าผม fiend ถึงก็เลย fiend เนาะแล้วก็เขากดเสื้อเมอร์หันมาจิ้มมอนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกนะก็อย่างน้อยก็ได้ใช้เสื้อปั๊มเลือดขึ้นมานิดนึงนะครับผมจะบอกวิธีการแก้ undead นะครับเวลาที่เราเจอผ้าคลุม undead สำหรับแบร์เพานะคือให้เรา ulti ตอนเขาใกล้ตายนะครับแบบนี้นะครับผมพอเรา ulti ตอนเขาใกล้ตายไปเนี่ยให้เราพยายามฟัน skill หนึ่งให้ติด bleeding ได้เยอะที่สุดค่อยครบ3 stack ทีเนี้ยเขาจะตายคา undead ครับเพราะว่าเรา ulti ไป ulti เรามันมี damage over time นึกออกปะซึ่งตอนที่เขาติด undead ไปแล้วเนี่ยเราตีเขาไม่ได้เราได้แค่ skill ลงพื้นโดนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอตัวที่เป็น undead เนี่ยแล้วเราเป็นแบร์พาวเนี่ยเราแก้ด้วยการ ulti ตอนเขาใกล้ตายนะครับแล้วก็ฟัน skill หนึ่งให้ครบ3 stack นั่นคือโอกาสตายที่แบบเยอะที่สุดของเขานะเราต้องทำประมาณนี้แล้วเราจะสามารถฆ่าคนที่มี undead ได้นะครับสำหรับแบร์พาวนะส่วนถ้าเป็นคาวิ่งก็คือรอเลือด low แล้วก็W แล้วก็ E ปาดนะครับผมมันจะมีสูตรของมันนะในแต่ละอาวุธว่าแบบฆ่าคนใน undead ฆ่าคนที่มี undead ยังไงแบบให้ตายคา undead นะครับผมซึ่งแบร์พาวก็เป็นแบบนี้ก็คือแค่รอ E ตอนใกล้ตายแล้วก็ทำ stack นะครับผมอันนี้เจอเป็นบาดอนนะครับแต่จะเห็นว่าผมโดดไม่โดนเพราะว่าบาดอนแม่งโดดติดขอบ <laughs> ผมก็เลยโดดพลาดไปด้วยนะครับผมคือมันไปไม่ไกลเท่าที่ผมนึก <laughs> แต่ว่าผมพลาดเองแหละเพราะว่าเขาโดดไปก่อนผมสักพักหนึ่งแล้วเอาจริงผมน่าจะมีสติที่ดีกว่านี้นะครับนั่นแหละคือโดดไม่โดนก็คือสู้ไม่ได้เลยจะสังเกตว่าถ้าเราโดดไม่โดนเนี่ยแม้ว่าเขาจะเป็นบาดอนเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วนะเพราะว่าถ้าฝนเข้ามาอีกรอบนึงเขาก็แค่ยืนคาฝนนะอัดฝนเอาไว้เนี่ยสมมติช็อตเนี่ยถ้าผมฝืนโดดเข้าหาเขาเนี่ยคือผมแพ้นะเพราะว่าผมโดดไปต่อให้โดดโดนนะเขามี ulti ไว้เขาแค่ Ulti ใส่ผมอะแล้วผมก็จะโดนฝนคาไว้นะครับผมช็อตนี้ผมพยายามจะหลบ hook นะครับแต่ว่าหลบไม่ได้เนาะก็เลยโดน hook ไปถือว่าค่อนข้างแย่นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรยังหนีได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นบาดอนนะครับมันทำ damage ตอนไล่ได้ต่ำนะครับผม อันนี้ก็พยายามฟันเขาไปด้วยบังคับเขากดเสื้อมิดพอเขากดเสื้อมิดเนี่ยเขาเดินช้าลงนิดหน่อยนะครับผม อันนี้เดินผ่านกบนะวิธีการใช้กับดักกบนะครับก็เดินผ่านแล้วก็พยายามสกิดมันทีนึงให้ได้เร็วๆแล้วก็พุ่งออกมานะครับผมแต่แบบเพาอ่ะมันเป็นอาวุธที่หนีเก่งถึงแม้ว่าเราจะได้เราจะพลาดขนาดนี้แบบ ulti ไม่โดนเงี้ยมันก็ยังพอหนีได้เป็นข้อดีอย่างน้อยมัน reset ได้เก่งนะครับผม เจอตัวนี้ก็พยายามตีนะเดินมาข้างหน้ามันแล้วก็ตีมันจะเด้งนะครับผมค่อนข้างช่วยให้หนีได้นะครับ นี่เดี๋ยวดูที่ผมเล่นเนี่ยเจออีกปุ๊บก็ตีอีกนะครับผมแต่ถ้าเป็นกับดักลาวาไม่แนะนำให้ตีนะเพราะเราจะไม่หลุด combat เขาแค่เดินเหยียบลาวาคือ เราก็ตี combat แล้วอะในกับดักลาวาของ corrupt ถ้าเราใครเป็นคนตีอะมันจะนับเป็น combat ของคนนั้นนะครับผมทีนี้เนี่ยผมนึกได้ว่าถ้าเราเจอตัวใครเนี่ยผมลืมบอกนะครับให้เราเปลี่ยนเสื้อเป็นลด cooldown ด้วยซึ่งในจังหวะเนี้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็หนีมาก่อนให้แบบสุดๆก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนในจังหวะที่คิดว่าเขาจะไม่ แบบไม่ถึงตัวเราอ่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนเรา skill เราต้อง cooldown 10 วิอ่ะช็อตนี้ผมเปลี่ยนแล้วแล้วเลือดผมรีเต็มแล้วถ้าเขาแบบใช้ skill หนีมาตามผมเนี่ยคือเขาพลาดอ่ะเมื่อกี้เขากระโดดแล้วผมเห็นนะครับเขากระโดดมานิดนึงอ่ะแล้วเขากดวิ่งแล้วอันนี้คือเขาพลาดแล้วโอกาสชนะเราแบบน่าจะ 100% แล้วครับผมสำหรับตรงจุดนี้นะเพราะว่าเรากดMistwalker เนี่ย skip ได้ทั้งหัว hunter เมื่อกี้ที่เขากดแล้วก็ skip ulti เขาได้ด้วยคือเขาเสียทุกอย่างเลยเขาเสียโดดไปแล้วเขาเสียรองเท้าไปแล้วเนี่ยแล้วเขาเพิ่งมาโดดได้ช็อตเนี่ยเห็นปะช็อตนี้คือผมไม่ต้อง ulti ด้วยซ้ำนะผมแค่ไล่ฟันไปเรื่อยๆแล้วผมเก็บ ulti ไว้ตอนที่เขากระโดดนะครับก็ได้เหมือนกันรอเขากระโดดได้อีกรอบอะผมค่อย ulti แต่ว่าผมอะคิดผิดเพราะว่าผมลองมาดูแล้วถ้าผมกระโดดไปคือเขาก็ตายแล้วล่ะแต่ผมคิดว่าเขาจะมีกระโดดเร็วกว่านี้ไงผมเลยเก็บ ulti ไว้แปลว่าเขามีกระโดดช้าเกินไปนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆผมคำนวณวินาทีกระโดดเขาผิดนั่นเองผมควรจะกระโดดไปตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ละ ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับผมก็เลยคำนวณพลาดไปแต่ก็ไม่เป็นไรคือที่เรายังเก็บไว้อยู่มันก็ยังใช้ได้นะครับผมก็มาโดดช็อตนี้แทนก็ได้เหมือนกันประมาณนี้เนี่ยคือแบร์พาวมันค่อนข้างเก่งอ่ะกับตัว kite เว้ยคือถ้าเจอตัว kite เนี่ยโอเคอันเนี้ยมันโอเคเลยเพราะว่า skill mobility มันเยอะแต่ถ้าเจอตัว trade เนี่ยคือแค่ ulti ไม่โดนก็แพ้หรืออย่างที่เห็นนะครับแม้ว่า ulti โดนเนี่ยก็ยังแทบจะแพ้เลยคือแม่งสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยเอาง่ายๆคือมันเป็นอาวุธแค่ในระดับกลางๆเท่านั้น1-1อ่ะมันแย่มากแต่ที่เห็นคุณเห็น ganker ชอบใช้อ่ะอย่างที่ผมบอกครับมันเก่งกับตัวที่วิ่งหนีมันเก่งกับคนที่แบบสู้ไม่ได้แล้วแบบวิ่งหนีอย่างเดียวคล้ายๆ double blade อะอารมณ์ประมาณนั้นคือมันไล่เก่งเว้ยแต่ตัวมันเองอะต่อสู้ได้ค่อนข้างกากไปละบ๊ายบายมาสอนเล่นประมาณนี้แล้วเจอกัน
I need you to know I will carry you home, carry you home.